ท่านพริษฐ์ครับ ถ้าท่านเก่งจริงอ่ะ ท่านตรวจสอบงบประมาณของกระทรวงต่างๆสิครับสองหมื่นหน้าท่านตรวจสอบไปเลยนี่บ้านของเราเอง มีงบแค่แปดพันล้าน นะครับจะมารื้อรั้วบ้านทำไม แน่จริงไป ตรวจสอบงบประมาณกระทรวงทบวงกรมที่เป็นแสนแสนล้าน ต้องขออนุญาต ที่ท่านพาดพิงนะครับสภาเสียหายนะครับ ก็ชี้แจงพี่น้องประชาชนให้เข้าใจนะครับ
ประเด็นสุดท้ายครับท่านได้กล่าวทิ้งท้าย เมื่อคืนนะครับก็มีสื่อหลายสำนักก็หยิบไป เอ่อเขียนคำพูดลงในหน้าข่าวนะครับว่าถ้าท่านพริษฐ์เก่งจริงให้ไปตรวจสอบงบประมาณโครงการกระทรวงอื่น ก็ต้องบอกว่าผมทำหน้าที่ตรงนั้นอยู่แล้วท่านประธาน ผมตรวจสอบงบประมาณของพี่น้องประชาชนทุกบาททุกสตางค์ด้วยมาตรฐานเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงไหนไม่ว่าจะเป็นหน่วยรับงบประมาณไหนไม่ว่าหัวหน้าส่วนราชการจะเป็นใคร แต่ผมต้องย้ำแบบนี้นะครับว่าในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผมจะมีความชอบธรรมอะไรครับ ในการไปตรวจสอบงบประมาณของกระทรวงอื่นของหน่วยงานอื่น ถ้าหน่วยงานตั้งต้นสังกัดผม ยังถูกมองว่ามีการตั้งงบประมาณที่ไม่สมเหตุสมผล ดังนั้นครับอันนี้เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงให้ความสำคัญ ในการตรวจสอบงบประมาณของสภาเช่นกันแต่ก็ไม่ได้ละเลยการตรวจสอบงบประมาณของกระทรวงอื่นด้วยมาตรฐานเดียวกัน ผมทิ้งท้ายแบบนี้นะครับเมื่อวานท่านบอกว่า สิ่งที่ผมได้ทำหน้าที่ของผมไปนั้นอาจจะทำให้สภาเสียหาย ผมก็ยืนยันครับว่าการตั้งคำถามของผมในฐานะตัวแทนประชาชนไม่ได้ทำให้สภาเสียหายหรอกครับ แต่ถ้าผู้บริหารสภาไม่สามารถตอบคำถาม ที่ประชาชนสงสัย ได้อย่าง ดีเพียงพอจนทำให้ประชาชนหมดข้อสงสัยว่างบประมาณของสภานั้นสมเหตุสมผลหรือไม่อันนั้นต่างหากครับที่จะทำให้สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้เสียหายครับท่านประธานใช้สิทธิ์พาดพิงเล็กน้อยนะครับจากที่ท่านประธานได้กล่าวถึงผมนะครับในการประชุมเมื่อคืนนะครับก็นั่งฟังอยู่ตลอดนะครับแต่ว่าก็ไม่อยากจะขัดจังหวะไม่อยากให้การอภิปรายของเพื่อนเราดึกไปกว่าเกินจำเป็นนะครับก็เลยขออนุญาตใช้สิทธิ์
ขอบคุณท่านประธาน
ชี้แจงนะครับประเด็นที่ถูกพาดพิงในเช้าวันนี้นะครับ ขออนุญาตใช้เวลาไม่นานครับผมมีแค่สี่ประเด็นแต่ว่าไม่เกินเจ็ดนาทีสามสิบหกวินาทีที่ท่านประธานใช้ในการชี้แจงเมื่อคืนอย่างแน่นอนนะครับ ประการแรกครับท่านประธานได้พาดพิงถึงผมนะครับพยายามจะสื่อว่าผมมีเจตนา ในการไปจุดกระแสหรือว่ารื้อรั้วบ้านจากการตรวจสอบคำของงบประมาณของสภาก็ต้องยืนยันว่าเจตนาไม่ใช่เป็นการรื้อรั้วบ้านนะครับผมทำหน้าที่ในฐานะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองซึ่งเราก็มีวาระในการตรวจสอบคำของงบประมาณของทุกหน่วยรับงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับการยกระดับประชาธิปไตย เรามีการตรวจสอบคำขอของทั้งสภาของทั้งกกตของทั้งปปชครับดังนั้นไม่ได้เพ่งเล็งมาที่งบประมาณสภาเพียงอย่างเดียวแต่มันก็บ่งบอกอะไรหลายๆอย่างนะครับที่สื่อมวลชนและก็สาธารณะนั้นตั้งคำถามกับการตั้งงบประมาณของสภาเป็นพิเศษในปีนี้ ประเด็นที่สองครับท่านประธานย้ำอยู่หลายรอบนะครับว่างบประมาณยังไม่ผ่านสภายังไม่มีการใช้จ่ายครับ ผมก็ต้องเรียนกับท่านประธานด้วยข้อเท็จจริงว่าผมคิดว่าคำพูดนั้นเป็นการพูดความจริงที่ยังไม่ครบถ้วนครับท่านประธาน จริงอยู่ครับว่างบประมาณปรับปรุงศาลาแก้วปรับปรุงห้องประชุมงบประมาณที่ท่านพูดถึงงบประมาณในการก่อสร้างอาคารที่จอดรถอาจจะยังไม่ได้มีการใช้จ่ายจริง แต่มีงบประมาณส่วนหนึ่งครับที่ทางสภาได้เตรียมใช้จ่ายไว้แล้ว มีการโอนงบประมาณบางส่วนจากงบหกเจ็ดในโครงการอื่น เตรียมไว้แล้วนั่นก็คืองบประมาณในการออกแบบอาคารที่จอดรถมูลค่าหนึ่งร้อยห้าล้านบาท มีการดำเนินการไปแล้วครับในการคัดเลือกบริษัทที่จะมาทำมีถึงขั้นการประกาศ ผู้ชนะในการคัดเลือกไปเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่าตอนนี้ที่ยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญาครับก็เพราะว่ามีบริษัทอื่นที่เกี่ยวข้องเข้ามาทักท้วงเนื่องจากว่ามีการเปิด เวลาในการรับข้อเสนอสั้นเพียงแค่สิบวันนะครับดังนั้นจะบอกว่างบประมาณที่ผมพูดถึงหรือที่กรรมาธิการทำหน้าที่ในการตรวจสอบ
เดี๋ยวขออนุญาตท่านจะอภิปรายเลยหรือ ท่านพริษฐ์จะอภิปรายเลยจะได้เดินเวลาของฝ่ายค้าน
ไม่ได้อภิปรายครับใช้สิทธิพาดพิงไม่เกินเจ็ดนาทีสามสิบหกที่ท่านใช้เมื่อวานครับความจริงผมเตรียมอภิปรายมาไม่ได้เกี่ยวข้องกับงบประมาณสภาด้วยซ้ำครับท่านประธาน
ท่านจะอภิปรายเลยไหม เนี่ย จะได้พูดนานๆไงจะได้จะได้
ผมสั้นๆครับไม่เกินใช้สิทธิพาดพิงครับไม่ใช่สิทธิอภิปราย
จะได้พูดนานๆเลยจะได้พูด
ท่านจะหักเวลาก็ไม่มีปัญหาครับแต่ผมเตรียมอภิปรายในกระทรวงอื่น
ครับ ครับตอนนี้ก็ใช้เวลาของฝ่ายค้านได้เลยท่านพูดได้เต็มที่เลย
ครับ ไม่มีปัญหาครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ไม่เกินเจ็ดนาทีสามสิบหกแน่นอนครับที่ท่านใช้เมื่อคืนจากนั้นประการที่สองผมย้ำนะครับว่าถ้าท่านจะบอกว่างบประมาณนั้นยังไม่มีการใช้จ่ายยังไม่ผ่านสภาก็ไม่จริงซะทีเดียวเพราะมีบางส่วนที่มีการเตรียมมีการโอนงบมาแล้วครับจากงบโครงการอื่นในงบหกเจ็ดนะครับเพื่อเตรียมมาใช้เพียงแต่ว่ายังไม่มีการเซ็นสัญญาเพราะว่ามีบริษัทอื่นทักท้วงเข้ามาถึงความเร่งรีบของกระบวนการนะครับ ประการที่สามครับท่าน พูดประมาณว่างบประมาณนั้นยังไม่ผ่านสภามันจะทุจริตได้ยังไงนะครับอันนี้ก็ขอชี้แจงกับท่านประธานสั้นๆครับว่าผมคิดว่าการทุจริตมันไม่ใช่ความเลวร้ายอย่างเดียวนะครับที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำงบประมาณ การทุจริตการเอื้อพวกพ้องไม่ใช่ความเลวร้ายอย่างเดียวในการจัดทำงบประมาณครับ แต่การตั้งโครงการที่ไม่จำเป็น ผมคิดว่าก็เป็นความเลวร้ายอีกรูปแบบหนึ่งของการจัดทำงบประมาณเช่นกันเพราะเป็นการนำเอาภาษีของพี่น้องประชาชนมาใช้กับประเด็นที่ไม่ได้เร่งด่วนและไม่ได้เป็นประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชน ผมยกตัวอย่างง่ายๆครับโครงการหนึ่งที่มีการทำคำขอเข้ามาโดยสภานะครับอย่างเช่นการตกแต่งฉากหลังบัลลังก์ท่านประธานครับมูลค่าหนึ่งร้อยสามสิบสามล้านบาทมีการทำคำขอเข้ามาครับในงบปีหกเก้าจากทางสภา ถึงแม้ท่านจะมีกระบวนการในการคัดเลือกที่โปร่งใสยังไงจะได้ผู้รับเหมาที่มาทำบริษัทที่มาทำที่ให้ราคาดียังไงแต่ในมุมมองของผมครับมันไม่ควรจะใช้เงินสักบาทจากภาษีพี่น้องประชาชนในการไปตกแต่งฉากหลังมูลค่าหนึ่งร้อยสามสิบสามล้านบาทซึ่งไม่ได้ทำให้การประชุมสภาของเรานั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ดังนั้นผมย้ำนะครับในประเด็นที่สามว่าแม้ว่ายังไม่มีการใช้จ่ายแม้ว่าอาจจะยังไม่มีหลักฐานว่ามีการเอื้อผลประโยชน์พวกพ้องแต่การตั้งงบประมาณกับโครงการที่ไม่จำเป็นก็เป็นความเลวร้ายอีกรูปแบบหนึ่งของการจัดทำงบประมาณ ส่วนประเด็นสุดท้ายครับชี้แจงครับสั้นๆ ท่านได้กล่าวทิ้งท้าย เมื่อคืนนะครับก็มีสื่อหลายสำนักก็หยิบไป เขียนคำพูดลงในหน้าข่าวนะครับว่า ถ้าท่านพริษฐ์เก่งจริงให้ไปตรวจสอบงบประมาณโครงการกระทรวงอื่น ก็ต้องบอกว่าผมทำหน้าที่ตรงนั้นอยู่แล้วท่านประธาน ผมตรวจสอบงบประมาณของพี่น้องประชาชนทุกบาททุกสตางค์ด้วยมาตรฐานเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงไหนไม่ว่าจะเป็นหน่วยรับงบประมาณไหนไม่ว่าหัวหน้าส่วนราชการจะเป็นใคร แต่ผมต้องย้ำแบบนี้นะครับว่าในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผมจะมีความชอบธรรมอะไรครับ ในการไปตรวจสอบงบประมาณของกระทรวงอื่นของหน่วยงานอื่น ถ้าหน่วยงานตั้งต้นสังกัดผม ยังถูกมองว่ามีการตั้งงบประมาณที่ไม่สมเหตุสมผล ดังนั้นครับอันนี้เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงให้ความสำคัญ ในการตรวจสอบงบประมาณของสภาเช่นกันแต่ก็ไม่ได้ละเลยการตรวจสอบงบประมาณของกระทรวงอื่นด้วยมาตรฐานเดียวกัน ผมทิ้งท้ายแบบนี้นะครับเมื่อวานท่านบอกว่า สิ่งที่ผมได้ทำหน้าที่ของผมไปนั้นอาจจะทำให้สภาเสียหาย ผมก็ยืนยันครับว่าการตั้งคำถามของผมในฐานะตัวแทนประชาชนไม่ได้ทำให้สภาเสียหายหรอกครับ แต่ถ้าผู้บริหารสภาไม่สามารถตอบคำถาม ที่ประชาชนสงสัย ได้อย่าง ดีเพียงพอจนทำให้ประชาชนหมดข้อสงสัยว่างบประมาณของสภานั้นสมเหตุสมผลหรือไม่อันนั้นต่างหากครับที่จะทำให้สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้เสียหายครับขอบคุณท่านประธาน
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า